วันนี้ที่มา Mona Clinic เนี่ยก็เพราะว่าฟังอะมีปัญหาในเรื่องของรูปหน้า รู้สึกว่าเวลาเข้ากล้องแล้วแบบกรามมันชัดไปนิดนึง
กรามมันชัดไปนิดนึง
ก็เลยว่าจะมาปรึกษากับทาง Mona Clinic นะคะ ว่าจะทำอะไรได้บ้าง สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะอยู่กับฟังค่ะวันนี้เนี่ยฟังกำลังจะไปที่ Mona Clinic เพื่อไปทำสวยนะ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะคะ ว่าวันนี้ฟังจะไปทำอะไร ไปกันเลยคลินิกก็คืออยู่ใกล้มาก สวัสดีค่ะ ก็ขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชื่อฟังค่ะทัศพรค่ะ ครั้งแรกที่เข้ามาคือคลินิกดีมาก ประทับใจมากๆเลยค่ะ ทั้งสวยแล้วก็สะอาดมาก แล้วก็วันนี้ที่มา Mona Clinic เนี่ยก็เพราะว่าฟังอะมีปัญหาในเรื่องของรูปหน้าใช่ไหมแบบรู้สึกว่าเวลาเข้ากล้องแล้วแบบกรามมันชัดไปนิดนึง ก็เลยว่าจะมาปรึกษากับทาง Mona Clinic นะคะ ว่าจะทำอะไรได้บ้าง ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าฟังจะทำอะไรกับหน้าบ้าง
สวัสดีครับหมอปอนนะครับวันนี้หมอปอนอยู่กับคุณฟังนะครับคุณฟังมี
ค่ะ
ปัญหากังวลเกี่ยวกับรูปหน้าตรงไหนบ้างครับ
มีตรงกรามค่ะ แบบรู้สึกว่ากรามมันค่อนข้างใหญ่แล้วก็มันไม่เท่ากันอะไรเงี้ย
อ่าโอเคเดี๋ยวหมอจับนิดนึงนะครับกัดฟันนะครับอ่าโอเคจะมีกรามข้างขวาใหญ่กว่าอาจจะเกิดจากเคี้ยวข้าวข้างเดียวหรือบางคนโครงหน้าไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับแล้วก็สองก็คืออาจจะเป็นเรื่องของแก้มนะครับอาจจะมีแก้มนิดหน่อยแต่ว่าหลักๆคือกรามมันจะไม่เท่ากันก็ปรับด้วยโบท็อกกรามแล้วก็ฉีดแฟตแก้มได้ครับจะปรับรูปหน้าให้มันเท่ากัน
อือหือ
ถ้าแนะนำจะปรับให้รูปหน้าเท่ากันเนี่ยให้ทำต่อเนื่อง หนึ่งถึงสอง ปีนะครับกรามมันจะเล็กลงแบบกึ่งถาวรเลยแต่ว่าถ้าเราทำแล้วหยุดไปนานเนี่ยกรามมันจะกลับมาเท่าเดิม
อ๋อ
แต่ถ้าทำติดต่อกัน
อืม
หนึ่งถึงสอง ปีกรามมันจะกลับมาแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ของเดิมนะครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ
ตอนนี้นะคะ ฟังก็ฉีดโบท็อกซ์กับ fat เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คุณหมอมือเบามาก เมื่อกี้แบบฟังแทบไม่รู้สึกเลยว่าแบบอุ๊ยนี่คือเข็มลงไว้ที่แก้มแล้วหรออะไรเงี้ยแป๊บเดียวมากนะคะ ทุกคนคือใครที่กลัวเข็มก็สามารถที่จะมาฉีดได้เลยนะ แล้วก็คุณหมอบอกว่าแนะนำนะคะ ไม่ให้นอนราบสี่ชั่วโมง หรือว่าทำเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยสองอาทิตย์อะไรเงี้ยก็ไม่ได้ยากไปนะคะที่จะทำตาม ส่วนคุณหมอนะคะ ก็จะมีนัด follow up หน้าของเราหนึ่งเดือนนะคะ เพื่อที่จะมาดูว่าหน้าของเราเข้ารูปดีไหมแล้วก็สำหรับใครนะคะที่สนใจจะมาปรึกษาเนี่ยก็สามารถปรึกษาฟรีได้ที่ inbox ทางคลินิกเลยนะคะ คิดจะโมนาคิดถึง Mona Clinic ค่ะ